สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องโก้ พงศกร ลำเพลิน Official นะครับผม มื้อนี้สิมาถามน้องมานะว่า บ้านเป็นจั่งใดแล้ว
บ้านใด
บ้านที่กำลังจะเฮ็ดเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
บ้านอีสานเนี่ย เพื่อนบอกเพื่อนบอก
หยังเกาะยกเสาหยังเกาะ
บ้านกำลัง
บ่แม่นเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ไม่ยกเสาโท เออเสาเอกเสาโทแล้ว เป็นจั่งใด เลิศบ่ ฮะ
อันนี้เขาอันนี้แล้ว
ฮะ
เขาเชื่อมหลังคาแล้ว
เขาเชื่อมหลังเฮ็ดหลังคาแล้วบ่
กำลังเชื่อม
อ๋อ
โครงหลังคา
เลิศความ
วันนี้ก็เลยมาเก็บให้
ความใฝ่ฝันของทุกคนในการมาหมอลำ
เก็บเป็นตัวอย่างให้เบิ่ง
เออโอเค เพราะว่าทุกคนมานะ
แม่ซื้อกล่องให้เรา
มานะก็ซื้อผ้าใหม่ เดี๋ยว สภาพพี่น้อง
แต่ว่าอันเขาต้องไปไปถูกเย็บบอก
ได้ได้
แต่ไม่ตีกันก็ได้เพราะว่าจะได้ออมแค่เดียวจบเลย
ถ้าว่างอะไปให้เราหยิบเลยเขาจะสะดวกกับกัน
มาเนี่ย สี่ผืน แม่โดมนี่ไง
แม่เย็บให้ได้เด้อแม่
เออ
ลงมาแล้ว
เออ เบิ่งการพับผ้าใหม่พี่น้อง
ร้อนเบาได้แต่ว่ามันดีกว่านะ
มันเบาดิ ทีนี้มันเบาก็ไง
ยามกลางคืนมันบ่เห็นนำเด้
ฮะ
ยามกลางคืนบ่เห็นพร้อม
บ่เอาบ่เห็นก่อนบ่เห็นข้างในบ่
อืม
ตามเขาอยู่ข้างนอกกันบอกบ่ค่อยเห็นทางไหน
อ๋อเขาอยู่โอ้
แต่ว่าถ้าเราเอาแบบเอาเสื้อผ้ามาติดจั่งซี้มันก็ธรรมดาที่มันจะเห็นเงาแม่นบ่
เออ
แต่เงาคนเงาหยังน่ะบ่เห็นเลยข้างในน่ะ
เลือดได้แล้วเนาะ
เออ
อยู่สภาพที่ได้ครับ เก็บไว้ใส่บันนี้ในถุง ถุงที่เขาไป
อะไรแบบว่า
ฉันมาเก็บไว้ใส่ถุงอันอย่างก็ถุงดีกว่าเพราะว่ามันจะมันจะถนอมครับผม เดี๋ยวสิลองหาในถุง ประมาณนี้ครับ สีร่มพี่น้อง
มันจังน้อยมันจังอันนี้
สีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์
ถ้าอ้อมเต็นไม่มีไม่แดงไม่มีแรงร้องเพลง
<laughs>
แน่นบ่ ถ้าไม่ได้ใส่สีแดงนี่เตรียมบ่ออก
มันจะเปลี่ยนเทศบาล
แน่นบ่พี่ เทวดาขึ้นบ่เห็นหมดขึ้นนี่นะ
ลาลา
เทวดารับ
มันคืนอยู่บ่
เทวดารับ
เทวดากะลาบนอ
คือแต่นอนรับสบาย
โอ้ยมันมันเย็นมันกินได้ดี
เมียนเขาเรียนเดี๋ยวเขาอยู่ว่าเขาเรียนอยู่คือคือมันกว้าง
ท้องไร่ท้องนา
เมียนเขาบ่เอาบ่ แต่ว่าย่ำมือย่ำมือเว้นนี่
อย่าเว้าถึงยามกลางวัน
ย่ำมือเว้นนี่คือย่อมอีหลี
เกิดอะไร
ผ้าไม่แรงไม่มีแรงร้องเพลง
ไม่พาให้พี่ก็ดูเฉยๆเมื่อนี้ซื้อผ้ามาใหม่ก็เลยแบบ
โอ้
เราประหยัดไม่ได้
คือถามว่าไหม
ซื้อผ้า
เออกำลังหูเรียงว่าจะกลับมา
เมื่อคืนนี่ โบ
อายุมันขึ้นหาบ่พอ
เออ
หาบ่พอได้พี่
โอ้ยงานขึ้นมาได้เลี้ยวแม่ก็เห็นลูกมานานน่ะ
บ่แม่น
อ่า
เปลี่ยนอันสีนี่ใหม่
แมนแมนเพิ่นเปลี่ยนใหม่
แดงเออ
โอ้เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้ซื้อผ่านอ้อมเต็นท์ไม้ของไอ้นัทก็เป็นสีเทา
ปีบลง
ไม่
แน่
ของเฮาสีหยังดี
แหน่
แต่มันเอาไหมช่วง
มีแผนมันบ่มีแผนมาจะซื้อมันบ่
แต่ว่าอันนี้ แต่ว่าอันนี้ได้อยู่เดะมันบ่ได้แบบหนาแหมแต่ว่าเงาก็เงาเงาเราแต่งตัวข้างในก็บ่เห็น
แต่ว่า ผ่าใดมันก็ล่มบ่เก่าคือเก่านะ
แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าหน้าร้อนสิเป็นจั่งใดเออ แต่ว่าตอนนี้ก็คือได้อยู่
มื้อนี้อากาศดีครับเมื่อคืนมันอากาศ
จักผืนเนี่ยพี่
สี่ผืน มันผืนสั้นเดะผืนน้อย
อันผ่ามันลอยบ่ครับ
หึบ่ลอย
ปูพื้นเลยล่ะ
พอดี
พอดีออมเต็น
แม่นพอดี
แต่ว่าก็เอา
แต่ว่า แต่ว่าต้องไปเย็บเข้ากัน
คือว่าล่ะเอาไปเย็บเอา ไปเย็บติดกันเอาฉันว่าโอเคเลย
แต่ ไม่ใช่ละแล้วก็บริเหตุแล้วก็เฮ็ดจังซี่
บ่เป็นหยังบ่เย็บก็ได้เย็บก็ได้
แต่แต่ที่
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดคือจั่งเมื่อคืนนี่ก็โอเคเดะคันบ่คันบ่เมื่อยแบบปัก
มันบ่ได้เมื่อยแล้วล่ะว่า
อันอะไร
เฮ็ดที่คือจั่งว่านาเฮ็ดเมื่อคืนนี่ ที่ว่าเราเอาอัน
เอาอีก
นั่นปักปักเอาน่ะเออ
มันบ่เกี่ยวดอกฉันว่ามันก็ได้อยู่
มันได้อยู่
เออมันแต่มันปากมันก็ได้
แม่น ปักเราก็ต้องดึงตึงๆคือจั่งอั่นเฮ็ดเมื่อคืนน่ะ
รอเบิ่งคนกลางเต็นท์มันสิกลางสิกลางคือเฮากลาง
เอ้อ
เอาเบิ่งเลยพี่น้อง
ตาย
มื้ออื่นก็สิแรงแงง <laughs> ทางหนึ่งเปิดบ่เปิดล่ะมาเบิ่งมาเบิ่งดู
แม่นใกล้หม้องอาบน้ำใกล้ครัว
เอาน้ำบ่ไหลเข้าติ
เราไม่ต้องออกไปเจอ
บ่บ่บ่ไล่เข้าเดะเพราะว่าเพิ่นมาอาบฝั่งพี่นะ
เอาพี่ยังเอากับเขาอยู่พ่วงในพี่บ่เห็นเต็นท์เนาะ
บ่แม่นนี่ พี่บ่นึกว่าเป็นเต็นท์น้องว่าเปลี่ยนผ้าอันสีแดง
อืม
เป็นเต็นท์ของผู้ใดก่อน
ไม่รู้พี่ไม่นึกว่าเป็นเต็นท์มานะ
นึกว่าเต็นท์ผู้อื่นเนี่ยประมาณนี้แหละ
วันนี้ไปจำเลยสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง
เริ่มมาน้องเปลี่ยนแล้ว
ไปหนังคือเปลี่ยน
หายเลย
อ๋อเต้นเลียงบ่
มันใหญ่โพดบ่
ปกติจะเป็นสีเหลืองแน่นอน
ว่าอยู่เมื่อคืนนี่มีคนมาปลูก
เป็นหยังมันใหญ่โพดบ่
ขาด
เอาก็สิขาดไว้แท้
มันขาดหม้อง
ว่าได้ขาดดิ ยังขาดของ
เต็นท์เหลือง
เพราะอันต่อมา
มันขาดหม้องอันไม้ไม้มันแทงน่ะแหม
ของพี่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลผมก็จะเปลี่ยนมาหมู่บ้าน
อันนี้นำหัวนำหยังก็บ่ได้ขาดดอกแต่มันขาดหม้องพวกขอบขอบไม้มันน่ะหม้องหม้องเหล็กมันแทงมันหยังขึ้นน่ะนะ
ลงได้แล้ว
ลงได้แล้วบ่
ได้เลยไป
อ่าย่าง เพราะว่าท่านใด โอ้ยคลิปโพสต์รับโหลดตั้งแต่ตีห้า ก็ดีใจแฮงก็ดีใจหลาย ได้แล้วนี่ พูดอัปโหลดไปแล้วเว้ย ได้ไปตาม
สุรินทร์บ่มื้อนี้
กี่กิโลครับ
ยังบ่ได้จับอยู่ น่าจะประมาณชั่วโมงนี่แหละมั้ง
อร่อยบ่ขวัญ
เนี่ย
สุรินทร์
บ่ได้จำ
ชั่วโมงก็บ่บ่น่าจะฮอดร้อยดอก
มันมันลอยกับบ่บ่น่าจะไกลครับ
ก็สิบ่ว่า เจ็ดหรือแปดได้อยู่บ่เจ็ดสิบแปดสิบอยู่บ่
เพื่อนก็ได้พัก
เพราะว่าชั่วโมงชั่วโมงกว่าจั่งซี้ก็เป็นร้อยเนาะ
อืม
พูดถึงอันนี้
มึงเนี่ยมีฮักกันเอาอั่นน้ำหอมมาฝากกับบ่หัวละคืน
น้ำหอมเหมือน
ขอบพระคุณด้วยนะคะ
อันนี้มานะดูหน่วย
อ่ะ
อันนี้มานะดูหน่วย
ไงคอยน้องคอยบ่เคยอันไม่เดือนก็ได้ไปจับแก
ท่านเทวราบ่ขึ้นนะวันนี้
เดี๋ยวเทวดาเอา
<laughs>
โอ้หลับแบบ
วันนี้เทวดาปลูกเสาเดียว
อ้ายนะว่ามาปลุกตอนไหนผมว่าตอนนั้นเพราะว่าตื่นเพียงเลยอะ มาปลุกข่อยเนี่ย
ผู้ใดโลโก้บ่
โอ้ยข่อยว่าโอ้ไปรถอ้ายเอ้ยแต่งตัวบ่ทันดอก
บ่ผู้ใด
ไอ้ยังก็ไอ้ฟุกไอ้ฟุกมาปลุก
อ๋อไอ้ฟุก
อ้ายก็แล่นหอบอันนั่นขึ้นคือกันช่วงนั้น
โอ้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 
ต่อไปอันถ้าล่ำสั่งข้อหนักก่อนจะขึ้นสั่งต้องมาปลุกน้องมะนาวก่อน
ฝาก
ใช่
<laughs> บ่แม่นอ้ายหาเต็นท์บ่เจอ
พี่กับ มาเพื่อนพี่กับยังหามันบ่เห็นพี่หาเต็นบ่เห็น สีแดงนี่แห่งพี่พี่แห่งคิดว่าเป็นของพี่ซูเป็นของหยังไป
ก็เป็นคนหลาย ก็เป็นคนหลายใจได้จังเราจะขอมักเปลี่ยนอันนี้เขามาถึงเกี่ยวกับเปลี่ยนเปลี่ยนดูดิ
มันยังสีแดงเหมือนนี่แห่ง
บ่บัดทีนี้
บ่แม่นบ่แม่นจั่งใดก็บ่แม่นบ่กล้าเข้ามาเลย
เห็นโลดเนาะบัดนี้ แดงเขาเจ้าพากันท้วงมันคือมาสีแดงคักแท้เขาว่า <laughs>
แต่ดีนะมันบ่เห็นเงาเวลาเปลี่ยน
แม่นแม่น
แต่ก่อนผ่านอ้อม
ต้องต้องมาเบิ่งยามกลางคืนบัดยามกลางคืนน่ะ
แล้ว ข้างในอะแบบโอ้แจ้งแบบข้างใน
สว่างเลย เพราะว่าอั่น
ดูดีเลย ข้างในเต็นไปแต่นอนคือยัง
ผ้าข้างในมันเป็นอิหยังเกาะเขาเอิ้น
เต้นคอยไปแต่นอนก็ยังนี่
เป็นสีขาวขาว
มันเป็น
เนาะคอยเลย
อะนะ
ตานอนจังว่าจัง
อยากนอน
บัดทีนี้เวลามัน
ว่านอนเด้
เปิดไฟนอนอยู่ดีบ่อยากหลับอะนะแต่ว่าก็หลับคือเก่า
ถูกกับไฟมันมันสะท้อนมันเป็นแสง มันเป็นแสงแบบเปิดไฟขึ้นเป็นแสงสว่างเลย แต่งตัวแต่งหยังนี่แบบงามเลยแหละ
ทำอะไรว่างๆเอาให้เราหยิบให้ดู